เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุม ผู้บริหารเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เพื่อติดตามประเมินผลการเปิดเรียนในระบบออนไซต์ ระดับมัธยมศึกษา และสำรวจอัตรากำลังของสถานศึกษา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี